เอาล่ะแล้วในคลิปนี้ผมก็จะมาตามล่าหาดาบใหม่นะครับผมดาบ Muramasa นะดาบจากซามูไร ซามูไรตอนนี้บอกเลยมันโหดมากขึ้นนะโหดแบบโหดชิบหายเลยโอเคคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กันก่อนเลยแล้วไปชมกันเลยครับ ช่องของผมเนี่ยยังมีคนไม่กดติดตามตั้ง 72% ผมอยากจะ 100,000 sub ไวๆแล้วเพราะฉะนั้นกด sub ให้หน่อยนะครับเฮ้ยน้องๆคนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆพี่แนะนำร้านนี้เลยครับ Leasix Shop ร้านบริการกด game pass map ต่างๆในราคาที่โคตรถูกไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมายทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่60 บาทแล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป ตายไปแล้วผมเจ้าทะเล โอเคครับไปดูกล่องกันเลยนะก่อนจะไปตีซามูไรแล้วก็มาตีเจ้ารอเพราะว่าแม่งยังไม่เกิดเฮ้ย เทียหนึ่ง เปิดมากูก็เกลือเลยไอ้เหี้ยแล้ววันนี้กูจะได้ดาบซามูไรไปที่เอาถ้าเกลือตั้งแต่ต้นคลิปยังไงเฮ้ยแม่งเอ้ยโอเคครับไปรอซามูไรกันต่อเลยดีกว่านะ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรือมันก็พังไปที่เรียบร้อยแล้วดีนะมาทันโอเคเก็บกล่องกัน นี่คือตีเรือลำแรกตั้งแต่อัปเดตมาเลยเนี่ย อุ้ยกล่องเยอะนะ5กล่องเลยอ่ะอุ้ย6หรือว่า โคตรเยอะเยอะสัส กล่องที่2เงิน อันนี้อะไรเนี่ย เงินอีกแล้ว เฮ้ย โอเคกลัวกูไม่มีเงินใช้หรือยังไงมึงดูเงินกูก่อน170 ล้าน โอ้โหได้เงินทุกกล่องเลย สุดยอด ไม่ได้อะไรได้ผลปีศาจมากับเพชรนิดหน่อย เอาล่ะตอนนี้ซามูไรก็เกิดแล้วตอนแรกก็นึกว่าเสียงบิ๊กมัมเกิดที่ไหนได้ซามูไรเกิด สุ่มผลก่อน โอ้โห uncommon ไอ้เหี้ยไม่ทำไมกูเกลือจังวะ เปิดมาเรือก็เกลือเจ้าทะเลก็เกลือสุ่มผลก็ยังเกลือโอเคครับผมไปลุยกันเลยดีกว่านะ ซามูไรตัวแรกเราจะได้เลยหรือเปล่าถ้าได้เลยคลิปกูก็สั้นนะดิ ขอตีสัก 2-3 ตัวหน่อยได้ไหมคลิปจะได้ยาวๆหน่อย ตัวเดียวมันสั้นเกินไป จัดการมาเลยครับผมนะเห็นแอดมินเขาบอกว่ามันจะมีร่าง2นะซามูไรเนี่ยร่าง2มันจะโหดมากเลยเขาบอกว่ายังไง โอเค เราอยากรู้ไงเราก็ตีให้มันตายก่อนร่างหนึ่งร่างหนึ่งมันก็ถึกมากๆแล้วร่างสองแม่งจะขนาดไหนวะเนี่ยเฮ้ย เอาละครับผมนะตอนนี้ร่างสองมันก็ มาแล้วโอ้นี่ดาบมันอะ skill ดาบมันเห็นไหมตะกี้ดิโอ้ยเป็นลาวาเลยแม่งเอ้ย โคตรเท่โอเค เราไปฆ่ามันกันดีกว่าอุ้ย โดนฮาคิแตกเลยเชี่ยโดนเฉียวๆฮาคิกูแตกเลยโอ้โหฮาคิตั้ง8แตกง่ายดายมาฟันมาเข้าไปครับผมนะ เคียวกูดูดเลือดไม่ขึ้นเลยไอ้จิ๊บหายเดี้ย เอาละครับตอนนี้มันใกล้ตายแล้วเอ้าว้าไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่ในปราสาทเอ้ยจูเก๋อโอเคครับตอนนี้มันใกล้ตายแล้วตีมาค่อนข้างที่จะนานนะครับผมนะถ้าให้เดาเลือดไอ้หมอนี่น่าจะ10 ล้าน ไม่10 ล้านก็10 กว่าล้านแหละเพราะว่ามันถึกมากๆเลยเอาหายไปแล้ว เอาตายแล้วเหรอ อันนี้คือตายแล้ว ไม่ได้เพชรไม่ได้เงิน ไม่ได้อะไรเลย อะไรวะดิ เฮ้ย เหมือนเรืออัปเดตที่แล้วเลยตีแล้วไม่ได้อะไรแล้วเขาก็ปรับใหม่ให้ตีแล้วได้ เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวเขาก็ปรับใหม่ให้ตีแล้วได้มั้ง โอเคครับผมตัวแรกเราไม่ได้เรามาต่อตัวที่2กันเลยผมก็ AFK จนตอนนี้ซามูไรเกิดแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้เพื่อนๆของเรากำลังมา ล่างหนึ่งก็น่าจะชิวๆนะ โอเคจัดการมาเลยครับผมนะ แล้วกูใช้ดาบเฮลสวอตทำไมวะเนี่ยเปลี่ยนเป็น เคียวดีกว่า ถนัดเคียวสุดแล้วใช้ง่ายดูดเลือดได้ ปาดเข้าไปเลยที่ เฮ้ยเหมือนเคียวแม่งไม่แรงเหมือนเมื่อก่อนเลยวะรู้สึกเบาๆ โอเคครับตอนนี้มันก็ใกล้ตายแล้วนะเลือดมันเหลือนิดเดียวแล้ว ตีมานานมากๆตัวที่2เนี่ยโอเคตัวที่2เราจะได้หรือเปล่านะครับผมนะมาลุ้นกันเดี๋ยวกูจะตายจ้ะโอ้ย โอ้โหแค่โดนมันฟัน ตายเลย อย่าพึ่งนะเพื่อนอย่าพึ่งตายอย่าพึ่งฆ่ามันนะรอกูก่อนกูอยากเห็นตอนมันตาย มาแล้ว มา เดี๋ยวกูปิดฉากเองเพื่อนถอย ฟันค่อย ตายซะ ลมนี่เจอพลังลม ตาย เงียบกิ๊บ ไม่ได้อะไรอีกแล้ว ตัวที่2ก็เกลือ อ๋อสงสัยมันอยากให้เราคลิปยาวๆอะไรเงี้ยไงใช่ไหมทุกคน ไอ้สัตว์ ถ้ายาวเกินก็ไม่เอานะไอ้เหี้ย ตัวที่2ไม่ได้ครับผมนะไป AFK รอตัวที่3กันดีกว่าเนาะ ได้ข่าวจากลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาบอกมาว่า ซามูไรมันเกิดกูก็รีบมาสิครับรออะไรกลัวจะไม่ได้ของกับคนอื่นเขา airline ก่อนเฮ้ยเดี๋ยว set spawn ก่อนนะ โอ้โหเชี่ย lag มาตรงนี้ปุ๊บ lag ปั๊บเลยโอ้โหเอฟเฟกต์มันจะอลังการอะไรขนาดนั้นแถวนี้โอ้โหคนเพียบเลยดูจากฮาคิสังเกตแล้วไป มาพี่มาช่วยแล้วน้องๆมาโอ้โหไอ้เหี้ยคอมกูไหวไหมเนี่ยเฮ้ย ถามอาการคอมก่อนไอ้เหี้ย lag ชิบหายเลย ตายไปแล้วครับผมนะ ตะกี้อัดไม่ทัน I'm sorry เลยทุกคน แม่งเฮ้ยคอมกูแม่ง lag ชิบหายเลยโอเคตอนนี้หาย lag แล้ว ตัวที่3เกลือครับผมนะไปต่อกันตัวที่4กันเลย ในเซิร์ฟนี้ไม่มีคนได้เลยเหรอวะเกลือกันเต็มเลย โอเคครับตอนนี้ผมก็ตีตัวที่4มาสักพักแล้วนะครับผมนะตอนนี้มันก็ครึ่งหลอดแล้วอีกไม่นานมันก็จะตาย โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปตีมันก่อน
ไม่ได้
เฮ้ยกูได้เฮ้ยกูได้ดาบ เฮ้ย
ได้ถ่ายคลิปไว้ไหมนะ
เฮ้ย ขาดอีก อุ้ย เฮ้ย อุ้ย ได้ดาบ ก็ ต้องไปทำเอาเวกแล้วอย่างเงี้ยฮะ โอ้ยมี <laughs> โอ้ยเหี้ยดีใจจนไอเลยสัตว์ อุ้ยมีปอกด้วย ไอ้เหี้ยเป็นดาบแรกที่ชักดาบออกมาแล้วปอกยังอยู่ตรงเอว แต่ นี่โอ้ย ยังไม่ได้เอาเวกแม่งไม่ค่อยเท่เท่าไหร่หรอกต้องเอาเวกว่ะ ถ้าเอาเวกปุ๊บนี้ฟันทีละ3แฉกอ่ะฮ่อ สวัสดีครับได้แล้วได้ยังอะน้อง
โอเคครับดี ดาบ Muramasa เฮ้ยแม่งชื่อแม่งคุ้นๆเหมือนไอเทมเกม ROV อ่ะไอ้สัส แบบจอกอมันตีจอกอว่าดาบนี่เฮ้ยเฮียโคตรชัด สนิมโคตรชัด <laughs> เอ้ยอะไรวะดิ มันเป็นดาบเก่าเหรอ มันดาบ Muramasa ไอ้เหี้ยสนิมขึ้นเต็มดาบเลยมึงฟันเข้าไหมเนี่ยหุ้ยเข้าอยู่เข้าหมื่นกว่า damage skill X นี่อุ้ย2 skill รวมกัน damage 27,000เบาจังวะ โอ้โห มันเป็นเพราะว่ายังไม่เอา awake แน่เลยวะทุกคนมันยังไม่แรง เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะไปเอา awake มันนะครับผมนะมันต้องตีเจ้าทะเลตั้ง20ตัวเนี่ยเดี๋ยวผมแบบตีให้มันได้ประมาณ 17-18 ตัวก่อนเหลือ2ตัวไว้อัดคลิป <laughs> โอเคครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับทุกคน มีใครได้ดาบเล่มนี้ยัง ผมว่าน่าจะส่วนน้อยนะที่ได้ เพราะว่าเกมมันเพิ่งอัปเดตมา ใครได้แล้วก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ ได้กันตอนตีตัวที่เท่าไหร่ ผมตัวที่เท่าไหร่วะ ทุกคนได้นับไหม ตัวที่5ใช่ไหมตัวที่5ประมาณนั้น โอเคครับ ผมรอไว้เจอคลิปหน้านะ คลิปหน้าผมก็จะไปเอาเวกมัน เดี๋ยวช่วงนี้ก็ฟาร์มเจ้าทะเลยาวๆ แม่งตั้ง20ตัวไอชิบหาย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย20ตัวกว่าจะทำ awake มันได้ แต่ไม่เป็นไรฮะ เพื่อทุกคน เพื่อคลิปของเรา